ครับอันนี้นะครับจะสอนใส่มือจับฝัง อันนี้เป็นมือจับฝังที่เราจะต้องฝังไว้บนหน้าชิ้นงานอย่างนี้ นะครับหรือหน้าตู้หน้าบานแล้วก็ตามที่มันต้องฝัง เราจะวัดจากขอบเข้าไปหา center เนี่ยประมาณ4เซนนะครับไม่ว่ามือจับอยู่ด้านไหนก็ตามนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเอา4เซนเป็นขอบนะขอบใน จริงๆไม่ได้ fix นะครับ4เซนโดยประมาณกำลังดีนะครับก็คือประมาณนี้ เราก็วางแผนนะว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับแต่ทีเนี้ยเราจะกัดทริมเมอร์ เพื่อฝังนี้ลงไปนะครับวิธีการกัดเนี่ยถ้าอันเดียวเนี่ยเราก็ freehand ไปเลยเรากัดตรงๆแบบนี้นะที่มีใบ2ใบเงี้ยนะครับกัด freehand ไปเลยก็ได้ถ้าอันเดียวนะ แต่ถ้างานไหนมีจำนวนเยอะๆต้องการก๊อปปี้ต้องการงานเป๊ะๆหรือบางทีหรือแม้กระทั่งรวมมาถึงการใส่บานพับบานประตูก็เหมือนกันถ้าเราต้องกัดประตูหลายๆบานแล้วการบากบานพับเยอะๆนะครับเราก็จะมีวิธีการนะครับทำ jig นะครับเขาเรียก jig ก่อนอื่นก็ต้องหาแผ่นไม้อัดมา1แผ่นนะครับที่เรียบๆนะครับ1แผ่นนะครับเราก็ต้องวาดแบบเราลงไปครับ เราจะต้องกัดตรงนี้ออกเนาะเราก็วาดแบบเราลงไปเลยนะครับ วาดแบบด้านล่าง แบบนี้ไม่เน้นสวยเท่าไหร่นะครับวาดแบบลงไปก่อน คือให้เราเห็นว่า เราจะต้องกัดตัวนี้ออกบ้างนะครับ เนื่องจากมันวาดยากนะเพราะมันติดขอบนะครับเราต้องอาจจะต้องมาวาดแต่งด้วยมืออีกทีนึง เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปกัดตัดวงนี้ออกนะครับ ก็ใช้ทริมเมอร์นี่แหละตัดนะครับเมื่อดอกนี้นะครับกัดลงไปบนนี้แต่เริ่มแรกเนี่ยเราอย่าเพิ่งตั้งลึกนะครับให้เราตั้งไว้ประมาณสัก 1-2 มิลก่อนนะครับเอาใบขึ้นมาก่อน เอาฐานขึ้นมาก่อนนะครับยังไม่ต้องตั้งลึกนะครับยังไม่ต้องกัดทะลุนะครับ กัดแค่พอให้มีเนียก่อนนะครับอย่างนี้นะครับ ใช้ดอกไซส์ไหนก็ได้นะครับไซส์ไหนก็ได้นะครับแล้วก็วางตอนนี้ต้อง freehand ก่อนนะครับ เวลาวางเครื่องก็เอียงๆนิดนึง นะครับเดินที่ทางไปตามนี้นะครับเวลาผมกัดนะครับเครื่องมันจะไม่สะบัดก็คือเดินไปตามทางนี้ มันจะไม่สะบัดนะครับลากเครื่องมาอย่างนี้ นะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตรงกลางออกนะครับ ใช้เพื่อให้ตัวนี้ลงไปนะครับ อาจจะหลวมนิดนึงนะครับหลวมนิดนึงไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันมีปีกบังอยู่เสร็จแล้วเราก็จะเอาลงทะลุนะครับก็ทำการปรับดอกลงไป นะครับก็ได้ประมาณนี้ เราก็มาดูตรงไหนมันคับนะครับแล้วก็มาออกเพิ่ม มุมนี้นิดนึงนะครับมุมนี้ พอดีเป๊ะเห็นไหม พอเราได้จิกแล้วใช่ไหมครับเราจะถ่ายตัวนี้ลงบนแผ่นนี้เนาะ แผ่นนี้เนี่ยค่อนข้างจะหนาอยู่โอเคเราจะถ่ายเราบนแผ่นนี้นะครับเราก็ทำการเอามาติดกันนะครับเสร็จแล้วก็ เมื่อเรานี่เป็นจิกอันนี้ก็จะกัดตัวนี้ก่อนนะครับ ดอกเนี่ยครับ ดีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าผมใช้ดอกที่มีลูกปืนอยู่ด้านบนนะครับจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับมันจะมีลูกปืนเขาเรียกดอกกัดตรงลูกปืนบนเอาไว้สำหรับก๊อปปี้โดยตรงเราก็ตั้งให้ตัวเนี้ย มันอยู่ระดับเดียวกับตัวบนเลยเพจมานิดนึงอย่างนี้นะครับอย่างนี้ นี่ลูกปืนมันจะค้ำอยู่กับไม้แล้วมันจะก๊อปปี้ตัวแผ่นบนนี้ไว้ มันก็จะไม่เกินออกไปนะครับ เอาลงเลยนะ ทีนี้เราก็จะได้ จิกที่เราสามารถเอามาทาบไว้บนนี้ได้แล้วนะประมาณ นะครับ4 เซนคือขอบใช่ไหมครับ จะวัดจากตรงนี้มา4 เซน วัดจากขอบตรงนี้มา4 เซนนะ นะครับขอบนะครับเอาเลข10เป็น0ก็ได้ครับ วัดมา4 เซนตกนี่4 เซนตกนี่ นะครับการทำจิกพวกนี้นะครับเขาทำแบบชั่วคราวนะครับเราจะทำแบบชั่วคราวเราไม่ได้ใช้ตลอดใช้แล้วทิ้งนะครับส่วนมากก็ใช้แล้วทิ้งหมด เอากาวร้อนเลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ครับมาเป็นตัวกิ๊ก ภาพลงไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้คือตัวที่เราจะใช้ทีนี้เราก็มาแบ่ง center ครับเราอยากจะให้มันตกตรงกลางตรงไหน เราอาจจะแบ่ง center ของสองตู้ไว้ว่าตกตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าผมแบ่ง center ตู้ หน้าบานแล้วกันนะครับที่85ครึ่งนึงก็ 42.5 ใช่ไหมครับผมก็ขีด 42.5 อยู่กลางตู้นี้ แล้วผมก็แบ่งช่องตัวนี้ครับ ช่องผมมีอยู่10 เซนนะครับผมก็แบ่งที่5 เซน ตกนี้ ผมก็เส้นให้มันตรงกันครับอย่างนี้ ก็ได้กึ่งกลางของช่อง เสร็จแล้วเราก็กดไว้ครับกดไว้แล้วก็เดินก็เริ่มแรกก็พยายาม มันต้องลงไปทีเดียวเลยครับให้มันได้ระยะเลย นะครับในกรณีนี้ นะลงไปให้มันได้เลยนี่คือวิธีที่การใช้ดอกแบบก๊อปปี้แต่อีกวิธีหนึ่งที่คนจะนิยมกันก็คือทำกรอบไว้ด้านนอก นะครับทำกรอบไว้ด้านนอกนะ อันนี้คือวิธีแรกนะแบบนี้ วิธีแรกนะครับใช้ดอกก๊อปปี้แล้วทิ่มลงไปเลยแล้วก็ลาก นะครับแต่ว่าต้องหนีบตัวนี้แน่นๆนะอย่าให้ดิ้น วิธีที่2นะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับคือนะครับเราจะใช้ตัวเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีดอกลูกปืนอย่างนี้เรามีแต่ดอกกัดตรง วิธีการนะครับให้เราเอาดอกวางลงไปนะครับให้ ตรงกับช่องของเราให้มาตรงช่องกับเราอย่างนี้ครับ ฝั่งนี้ชนตรงไหนนะครับให้เอาตัวไม้รองไว้อย่างนี้นะครับ รองไว้อย่างนี้ เพื่อเป็นตัวเบรก แต่ว่าวิธีนี้อาจจะได้กับงานที่มันเป็นสี่เหลี่ยมงานกลมมันจะไม่ค่อยได้ ส่วนฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับวางไม่ให้ชนฝั่งนู้น เอาใบมีดนะครับใบมีดวางให้ขวางอย่างนี้นะ กล้องเห็นไหม ใบมีดวางให้ขวางอย่างนี้นะแล้วให้มันไปชนรูฝั่งนู้นนะครับ ออกก่อน จะจิกอย่างนี้ เราก็จะได้กันหัวกันท้าย คือเวลาเราเดินเนี่ยมันก็จะไม่เกินแท่ง2อันนี้เพราะเพจมันชน นะครับพลาสติกมันชนทั้งสองฝั่งส่วนด้านซ้ายกับขวาเช่นเดียวกันนะครับเราก็มาชิดขอบด้านนี้ นะครับชิดขอบด้านนี้ แล้วก็เอาไม้มาวาง ไม้ยาวไปก็ไปตัด พอเรามาชนปุ๊บ พอนี้ปุ๊บแล้วก็ อันนี้มาวางนะครับ เวลาวางตรงนี้นะครับพยายามให้ได้ฉากดีๆนะครับให้มันได้ฉากนะครับให้มันได้ฉากของกล่อง เห็นไหมครับ ได้ฉากของกล่องอย่างนี้นะครับ กาวเลยครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันทำแบบเดียวกันเลย นะครับก็ใช้แต่อย่าลืมว่า ทริมเมอร์เราอะนะครับเพจฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันจะไม่เท่ากันดังนั้นถ้าเราตั้ง stopper แล้วเนี่ยเราต้องจับท่าไหนท่านั้นตลอดนะครับเราจับท่านี้สีดำอยู่ตรงนี้ก็ต้องอยู่ท่านี้ตลอดฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องดูว่ามันชนตรงไหนเห็นไหม มันจะติดแท่งตัวนี้ก็แท่งตัวนี้ออกง่ายว่าอย่าหมุนเพจแล้วกันถ้าหมุนสี่เหลี่ยมตัวเนี้ยช่อง แบบก็จะเพี้ยนนะครับเพราะเราจะเอา ของตัวนี้เป็นหลักเห็นไหมครับเราจะเพจตัวนี้เป็นหลัก แต่ถ้าเมื่อใดเดี๋ยวผมหยอดกาวตัวนี้ก่อนเนาะจะได้ไม่งงนะครับ กาวตัวนี้ก่อน นะครับ คือยกตัวอย่างให้ดูนะครับต้องถือท่านี้ด้วยนะถ้าคุณกลับด้านปุ๊บเนี่ย ช่องมันจะเพี้ยน เพราะว่าเพจ มันไม่เท่ากันเห็นไหมครับมันไม่ได้ศูนย์กลาง ฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันไม่เท่ากัน เนาะ นะครับดังนั้นก็เวลากัดก็จะเป็นนี้ นะครับแล้วก็เราต้องหนีบตัวนี้ไว้หรือกดไว้ให้แนบหรือบางคนเนี่ยกดเป็นรอยก็ต้องหนีบไว้นะครับหรือไม่ก็หาคนช่วยกดนะครับ ทำจิกไว้ให้ด้วยระยะ center ของมันนะครับว่า center ของตัวชิ้นงานเราเนี่ยแบบเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ย center เราก็ให้ตรงกับ center ที่เราจะต้องกัดลงไปบนตู้นะครับ แล้วก็ใส่ดอกลงไปครับ ถ้าทำจิกแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องสนใจลูกปืนละ ถ้ามีจิกอย่างนี้นะมีกรอบอย่างเงี้ยไม่ต้องสนใจลูกปืนแต่ถ้าใครมีดอกกับลูกปืนก็ใช้ลูกปืนก็ได้พูดง่ายๆคืออันเนี้ยผมสอนทั้งแบบใช้ลูกปืนและแบบไม่มีลูกปืนก็คือใช้แบบนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดูกัน ถ้ามีแบบนี้แล้วเนี่ยเอาดอกกี่เฮียนิดก็ได้ครับทีละ3 มิลก็ได้นะครับ อย่างนี้นะออกไปประมาณสัก3 มิล test ก่อน วางไป ตอนนี้ดอกไม่กินนะครับ เราตั้งดอก3 มิลวางลงไปไม่กินเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราลืมบวกความหนาของตัวแผ่นตัวนี้ เนาะดังนั้นก็ต้องวิธีการนะครับต้อง set zero นะครับ set zero คืออะไรก็คือการเอาดอกลงไปให้มันชนก่อน นะดอกชนคือ0โผล่มาอะไรช่างมันแล้วดูที่เลขครับตอนนี้0มันตกอยู่ที่เลข10ผมต้องการให้มันลึกเท่าไหร่ผมก็ดูที่เลข10ไปขึ้นไปนะครับนี่ผมจะลงอีก5 มิลอ่ะผมก็ขึ้นมา 10.5 นะครับแล้วก็ล็อก เห็นไหมครับ อันเนี้ยเราใช้จิกสี่เหลี่ยม ของที่ได้มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยม นะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเพจเราอ่ะมันเผื่อพื้นที่ไว้อยู่แล้ว นะครับทีนี้เนี่ย เราต้องมาดูนะครับว่าความลึกเนี่ยมันได้หรือยังนะครับเราก็ต้องมาวัดว่าตัวนี้ลึกเท่าไหร่ ตัวเนี่ยนะครับ อยู่ที่11มิลนะครับ11มิลบวกไม้อัดอีกหนึ่งอีกตัวแผ่นนี้นะครับเราก็มาคำนวณว่าเมื่อกี้ผมตั้งขึ้นมาที่5มิลใช่ไหม11มิลมันต้องขึ้นมาอีกเลยเลข0ขึ้นมาอีกใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมเลข0น่ะค่า zero มันอยู่ที่เลข10ผมเอาขึ้นมาที่5ผมต้องใช้11มิลผมต้องขึ้นมาที่0กว่าๆตรงนี้ ดึงขึ้นมาปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ล็อก เสร็จละนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับกัดอีกรอบหนึ่งตรงนี้ก็ปรับฝุ่น นะครับ ปรับฝุ่น ได้รูแบบนี้นะครับแล้วก็จะเอานี้มาวางเห็นไหมครับพอดีเป๊ะมองไม่เห็นนะครับถึงแม้รูเราจะกลับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเพราะว่าเราทำจิก เป็นสี่เหลี่ยม แต่ถ้าเราอยากได้รูกลม คุณจะทำจิกเป็นสี่เหลี่ยมไม่ได้ คุณต้องใช้ดอกลูกปืน ทิ่มลงไปทีเดียว1 เซนเลยแล้วก็ลากให้ได้ตามไกด์ งงไหมไม่งงเนาะดังนั้นถ้าเราจะกัดสี่เหลี่ยมทำจิกกรอบนอก แต่ถ้าเราจะกัดวงกลมเราต้องใช้ลูกปืนเป็นตัวก๊อปปี้กับแบบตัวนี้ แต่งานนี้ผมสอน2อย่างก็คือจิกตัวนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แต่สุดท้ายแบบนี้จะง่ายกว่ากับคือมันไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าถ้าเอาดอกลูกปืนวางเนี่ย เราตั้งลูกปืนโผล่มาเนี่ยต้องกัดทีเดียว10 เซนเลยนะเพราะไม่งั้นดอกไม่จมใช่ไหมครับลูกปืนมันก็ไม่อยู่บนเพจ มันก็จะก๊อปไม่ได้ งั้นต้องทำเพจให้สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าทำแบบนี้จะง่ายกว่านะครับจับนะครับวิธีการใส่มือจับนะปกติแล้วเนี่ยเราพอเราได้มือจับเสร็จแล้วนะให้เอากาว เขาเรียกซิลิโคนหรือว่ากาวตะปูใส่ไว้นะครับแล้วก็กดลงไป แต่ถ้าไม่มีกาวซิลิโคนหรือว่าไม่มี กาวตะปูก็ใช้กาวลาเท็กซ์ก็ได้นะครับใส่แล้วกดลงไปอย่างนี้เพื่ออะไรถึงแม้จะยึดน็อตก็จริง แต่ถ้ามันคอนได้อะ มันจะดูไม่แข็งแรงถ้าเรามันมีอะไรทำให้มันหนาแน่นหรือกาวให้มันแน่นมันจะโอเคกว่าแต่ถ้าเราทำมาฟิตนะครับเอามาแล้วทุบลงปึ๊กอย่างเงี้ยโอกาสที่ตัวนี้จะเป็นรอย จะบิดมีสูงดังนั้นทำให้หลวมมานิดนึง จะดีที่สุดนะครับเสร็จแล้วก็ใส่กาวลาเท็กซ์ลงไปพอให้มันดูด นะแล้วก็ยิงสกรูล็อก